อ่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมกันเช่นเคยนะครับ SaiYa Gamer นะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในรายเกมเศรษฐีนะครับอ่ะ เป็นการอัปเดตนะครับอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับอ่ะ ประจำวันที่ สิบเก้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอ่ะ Evonaomi นะครับ Evonaomi S บวกนะอ่ะ ก็อัปเดตเข้ามาใหม่นะ เอ่อรู้สึกว่าน้องจะเป็นสายวิกนะครับเนี่ย <laughs> มาใหม่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Evonaomi กันนิดนึงนะครับอ่ะ อ่า skill ที่หนึ่งนะครับ เมื่อก่อสร้างสามหลังเนี่ยโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะครับ จากนั้นโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์กนะครับอ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังจุดสตาร์ทปั๊บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์กเพิ่มอีกหนึ่งหลังอ่ะฮะ อ่า skill ที่หนึ่งเนี่ยอ่าอัปเกรดสูงสุดสอง turn นะครับ แล้วก็ มันจะลดลงนะครับสามอ่าลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเป็นนะครับอ่าเรดมอนนะครับเรดมอนนะ เรดมอนนะครับพอไปปุ๊บก็สุ่มสร้างนะครับอ่ะเป็นเรดมอนนะครับ แล้วก็ skill ที่สองนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังพื้นที่ว่างแบบสุ่ม อืม เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝั่งตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นทาสีสอง turn อ๋อ ยกเว้นค่าผ่านทางปุ๊บทาสีเพิ่มมาสอง turn อ่ะฮะแล้วก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้าย แล้ว skill จับสองครั้งนะครับอืม ก็คือ combo กับ skill หนึ่งอะเนาะเมื่อก่อสร้างปุ๊บ ก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มย้ายไปยังยังจุดสตาร์ทนะอ่าสุ่มสุ่มไปยังพื้นที่ว่างนะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็พอตกพื้นที่ของตรงข้ามเนี่ยก็คือแบบทาสีสอง turn นะครับอ่ะ แล้วป้องกัน skill บังคับย้ายอ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นหลักๆก็เป็นสายวิกนะครับ เป็นสายวิกแบบเกมเร็วนะครับอ่าเป็นสายวิกแบบเกมเร็วนะครับสำหรับอ่า Evonaomi ตัวนี้นะครับอ่า ใครที่ยังขาดสายวิกอยู่ก็น่าสนใจนะครับ ไปเล่นเป็นสายวิกได้นะครับอ่ะ มีเรดมอนในตัวนะครับอ่ะ มีเรดมอนในตัว มี skill ทาสีในตัว แล้วก็มี skill อ่าป้องกันในตัวนะครับอ่ะสองครั้งนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับอ่ะ สำหรับอ่าอันนี้นะครับอ่ะนาโอมินะ ก็คือให้สะสมนะครับอ่ะกลับมาพร้อมกับ skill สุดแกร่ง อันนี้อะไรเป็นแพ็คคู่เหรอ <laughs> อ๋อสะสมเป็นแพ็คคู่นะครับอ่ะกลับมาสะสมเป็นแพ็คคู่แล้วก็รับเพชรนะ เอ่อ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ บางคนก็มีไว้เรียนอยู่แล้วอ่าบางคนก็มีไอ้คู่นี้อยู่แล้วนะครับ คู่มโนรากับพระสุทนเนี่ยก็คือ รับเนาะ แล้วก็แบบบางคนนะครับอ่ามีไว้เรียนอยู่แล้วก็หานาโอมิเพิ่มในอีเวนต์นี้ก็ รับไปนะครับอ่าห้าร้อยเพชรนะ แล้วก็อ่าสำหรับมาดูวิธีการตามหานะครับอ่าน้อง Evonaomi กันนะครับอ่ะ แล้วการตามหา Evo นาโอมิ S บวกนะครับอ่ะเราจะต้องสะสมนะครับนาโอมิมีความสุขนะครับ S ห้าชิ้นนะครับนาโอมิมีความสุข S ห้าชิ้นนะครับโอ้โห ต่ออ่าในการปิดนะครับนาโอมิ S บวกนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนของไอตัวของนาโอมิ S เนี่ยมีความสุขนะครับห้าชิ้นนะจะต้องสะสมนะครับอ่า L A บวกนะครับสองชิ้นนะครับอ่า O A บวกสองชิ้นนะครับอ่า V A บวกสองชิ้นนะครับแล้วก็ E A บวกอีกสองชิ้นนะครับอ่าอย่างละสองชิ้นนะครับเพื่ออ่าปิด S หนึ่งใบนะครับก็เท่ากับว่าอีเวนต์นี้หาอย่างละแปดอ่าอย่างละสิบชิ้นนะครับอย่างละสิบชิ้นนะ เพื่อปิดนาโอมินะครับอ่าหาอย่างละสิบชิ้นนะครับเพื่อปิดน้องอีโวนานาโอมินะครับอ่า แล้วก็อันนี้นะครับก็เป็นอีเวนต์นะครับอ่า รวบรวมช็อกโกแลตเหรออ่าโอเคนะครับ อืมก็คืออันนี้ได้จากการเล่นเนาะ อ่าก็ได้ช็อกโกแลตมานะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็นี่นะครับอ่ะจากการเล่นในในกระดานแผนที่นะครับอ่ะก็ได้ช็อกโกแลตมาเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องนาโอมินะครับคนสวย <laughs> หมีหมีมันเปลี่ยนสีแล้วนะรู้สึกเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูแบบ อ่าในส่วนของ อ่าในส่วนของ ตัวละครกันนิดนึงนะครับมาไม่ใช่เอลนี่นี่นาโอมินะครับอ่ะ นี่นะครับดูนะอ่าเป็นแบบนี้นะ ก็ <laughs> ฟุ้งฟิ้งนะกระดิ่งแมวมากนะผมนึกว่าแบบเทศกาลวาเลนไทน์หรือว่าคริสต์มาสปีใหม่อย่างนี้นะอ่าดูดูจากตัวกันนะ แต่ก็สวยดีนะครับสวยดีนะ ถ้าใครสนใจก็สายวิกนะครับเข้มๆไปนะตัวนี้นะครับสายวิกแบบเกมเร็วนะครับเข้มๆไปนะ อืม เสียดายที่มันไม่มีแบบ recharge ในตัวนะถ้ามี recharge ในตัวนี่โหมันอย่างโหดนะครับบอกเลย อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้ากันนิดนึงนะครับ นี่นาโอมินะครับอ่ะก็คือแบบสุ่มนะครับ อีโวนาโอมิเนี่ยเป็นกิจกรรมแบบสุ่มหานะครับอ่ะสุ่มหาการ์ดตามตามเดิมนะสุ่มหาการ์ดตัวละครนะครับอ่ะ อ่ะเราดูในส่วนของร้านค้ากันนิดนึงนะครับอ่ะแพ็กเกจนะ แพ็กเกจก็มีขายนะครับอ่ะโอเคตามนี้นะครับมีอะไรพิเศษหรือเปล่า อืม อันนี้อะไรเอ่ยขายอัญมณีพิเศษนะครับอ่าร้านค้าก็ อืมไม่มีอะไรมากมายนะครับอ่ะ อันนี้อะไรสุ่มนะครับ <laughs> ใครที่แบบคิดว่าตัวเองดวงดีนะครับอ่ะลองมาเปิดไอ้พวกแพ็คนี้ดูนะแต่น่าจะยากนิดนึงนะครับแต่ลองลองเปิดดูนะสำหรับดวงนะครับใครที่ใครที่คิดว่าดวงดีนะครับ อ่ะโอเคลูกอมดาวก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอีเวนต์นี้นะ อยู่แบบคร่าวๆเร็วๆนะครับอ่ะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่ะใครที่สุ่มหาเนี่ยก็นี่นะครับอ่ะ มากดรับเพชรอย่าลืมมากดรับเพชรกันด้วยนะสำหรับใครที่สุ่มหามาแล้วนะแล้วก็ไว้เล่นนะผมคิดว่าไว้เล่นนะน่าจะมีกันทุกคนเลยนะ แล้วก็แบบอ่ะ ใครที่เปิดนาโอมิกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมากดรับเพชรกันด้วยนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สุ่มหากิจกรรมนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับปิดกันน้อยๆทุกท่านเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวยังไงเสียกันไปเท่าไหร่เนี่ยมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับผมอ่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับอ่ะก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะคร่าวๆนะครับอ่ะก่อนจากกันนิดนึงนะครับอ่ะขอคนละหนึ่ง sub หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอ่ะหนึ่งติดตามของท่านเนี่ยมีเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมมากเลยนะครับอ่ะไม่เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะแต่เป็นกำลังใจที่ดีให้ผมได้ทำคลิปดีแบบนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับผมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมโชคดีทุกท่านครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ นาโอมิ ถือว่าสวยดี โอเค